พี่น้องเกษตรกรครับผมมิสเตอร์เกษตรนะครับชีวิตของคนเลี้ยงกุ้งคนที่เลี้ยงแบบพัฒนาเต็มรูปแบบ การลงทุนสูง ความเสี่ยงก็สูงเช่นเดียวกันครับ แต่ประชาชนอีกส่วนหนึ่งซึ่งเป็นจำนวนมากนะครับผมคิดว่าเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เลี้ยงกุ้งด้วยเหตุผลเพราะว่าพื้นที่มันบังคับให้เลี้ยงสัตว์น้ำ พื้นที่บังคับครับ ให้ทุกคนเนี่ยได้เลี้ยงกุ้งเพราะว่ามีแพอยู่ใกล้ๆแต่ปัญหาที่เกิดไม่ว่าจะเรื่องของน้ำ จะเป็นเรื่องของ ลูกพันธุ์ เรื่องของอาหารเรื่องของโรค และเรื่องของราคามันเป็นปัจจัยที่ต้องควบคุมทั้งหมดครับ แนวทางที่มิสเตอร์เกษตร ปล่อยให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวเลี้ยงกุ้ง ชาวกุ้งทุกท่านนะครับ ก็คือแนวทาง ที่คนประสบความสำเร็จ ทำมาแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่แหละครับคือจุดที่เราเอามาเป็นต้นแบบเพื่อที่จะสืบทอดต่อให้สำหรับผู้ที่ไม่รู้หรือแบ่งปันความรู้ซึ่งกันและกัน สิ่งสิ่งนี้ เราก็จะได้ครับ บ่อนี้เป็นบ่อเลี้ยงกุ้งขาวปนกับก้ามกรามนะครับ อยู่ที่อำเภอเมืองฉะเชิงเทรา แถวนี้เขาเรียกว่าซอยกุ้งเหล็กทุกคนรู้จักกันดีครับ ใช้อาหารโปรไบโอติกครับแต่ว่าบางทีอาหารโปรไบโอติกของเรานะฮะ มันอาจจะมีขาดตอนบ้างอะไรบ้างก็ใช้อาหาร แบรนด์ทั่วไป มาเลี้ยงสมทบ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือใช้ร่วมกันทั้งสองนะครับ ทั้งแบรนด์ทั่วไป และอาหารสมทบโปรไบโอติก ปรากฏว่ากุ้งก็ออกมาสวยงามดีครับ ความสำเร็จที่เกิดขึ้นก็คือ เรื่องของต้นทุนที่ต้องลดให้ได้ครับเพราะราคากุ้งก็ยังอ่อนไหวเหมือนเดิม ใครที่เจอปัญหาแบบนี้ มองหานะครับ อาหารลดต้นทุนอาหารสมทบ อาหารโปรไบโอติก แล้วก็ปรึกษามิสเตอร์เกษตรได้เรายินดีให้คำปรึกษาครับไม่ว่าคุณเลี้ยงกี่บ่อกี่ไร่เล็กหรือใหญ่ยินดีเสมอครับ